ตามลักษณะที่ว่ามาโรงเรียนแล้วให้มีความสุข วันนี้ตอนเข้ามานักเรียนสงสัยวันนี้ครูจะเปลี่ยนวิชาสอนแล้ว มาถามครูใหญ่เลย ครูครับ ครูครับวันนี้ครูจะสอนทำอาหารเลยครับ <laughs> โอ้ อ้าวครูไม่ได้สอนทำอาหารหรอกครูครับ แล้วครูเอาหม้อมาทำไมครับ ก็ถามครูเพราะว่าเนี่ยที่บ้านผมอะครับ แม่ผมทำลาบน้ำตกเขาใช้หม้อเงี้ยครับใส่แล้วเขาก็นะ บอกไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เองครูก็เอามานะ เอาหม้อมาสงสัยวันนี้จะทำลาบน้ำตกเหรอวิชาดนตรี <laughs> ไม่พอใจ เอ้าแล้วครูเอามาใหม่ก็ฝาหม้อ เอาหม้อมาก็เอาฝาหม้อมาด้วยสินะเอามาฝาหม้อมา โอ้แล้ววันนี้จะเลี้ยงโต๊ะเลยครับมีเหยือกน้ำมาด้วย หลายคนสงสัยว่าวันนี้ครูเป็นอะไรจะเปลี่ยนวิชาสอนหรือยังไง มีเหยือกมาก็ต้องมีแก้วมาด้วยใช่ไหม มากันครบเลยถ้วยโถโอชาม นักเรียนครับ ที่เอามาเนี่ยจะได้รู้แล้วเอามาทำไม มันทำให้เกิดเสียงได้ไง เกิดเสียงตอนนี้ เป็นจังหวะไหมครับ เป็นนะเป็นจังหวะมันเกิดเสียงได้อะ มันเป็นแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงอะ ที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์ทำหรือตามธรรมชาติตอนนี้ถ้าเป็น เอาของจริงมา ถ้าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ คนเราก็โอ๊ยเอาฝาหม้อมาตีไม่ดีมั้งเวลาไปที่ไหนแล้วเห็นก็เคาะฝาหม้อกันไหมเห็นก็เพาะหม้อกันมีไหม เวลาสนุกอะ พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดๆโอ้โห สนุกมาก เอาหม้อ <laughs> สนุก เห็นเธอสนุกแล้วกูก็ไม่รู้จะว่าแม่นี่ พ่อกำลังสนุกอยู่เลยแม่ออกมาจากครัวเลยภาษาอายุขวัญตา โอ้ยเคาะใหญ่ พี่ชายออกมาประสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ แทนได้ไหม มันน่าเกลียด มันน่าเกลียดนะแต่ครูทำแล้วมันน่ารักแต่นักเรียนทำอย่าไปทำนั่นน่าเกลียดครูทำแล้วน่ารักนี่โอ้ยตีเป็นแทนฉาบมาเลยฝามุ่งฝาหม้อบุบมาเลย แต่อยากว่ามันได้จังหวะไหมเป็นจังหวะไหมครับเนี่ยก็เป็นน่ะ มันเป็นเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งแต่ถ้าไม่ให้น่าเกลียดก็อย่างนี้นะ เนี่ย ตีกลองมันก็ดูดีหน่อยแต่บ้านเราไม่มีกลองไง พ่อก็ฟ้าหม้อมาแม่ก็ฟ้าฝาหม้อมาเลย ถามว่ามันเป็นเครื่องดนตรีได้ไหม ได้ฝาหม้อเป็นเครื่องดนตรีได้ไหม ได้ หม้อเป็นได้ไหม โอ้ยลูกชายเห็นพ่อเห็นแม่สนุกใหญ่กว้าวเหยือกมาเลย พอพ่อร้องปล่อยสาบอายุควันตาน้อง ไหม เป็นเครื่องดนตรีได้ไหม ประเภทเคาะไง ใช่ไหม ไม่มีอะไรก็ เคยเห็นคนนักเรียน คนที่เขานั่งสนุกกันน่ะ นั่งสนุกกันเป็นวงๆอ่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้ พอเขามองหน้าไม่รู้เรื่องอ่ะ พูดเขาก็พูดแบบนี้มันก็ เนี่ยพูดแบบนี้เขารู้ก็ทำอะไรกัน เอ้ยไม่เมาไม่เมา พอเพลงขึ้นเคาะใหญ่เลย เคยเห็นไหม ใครเคยเห็นยกมือหน่อย โอ้แสดงทุกบ้านเลย <laughs> แสดงว่าทุกบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวมือลง บางคนบอกเฮ้ยบ้านไม่แน่ใจเฮ้ยบ้านเรามีเปล่าไม่แน่ใจยกมือทีหลังเฮ้ยมีนี่เคยเห็นพ่อก็เคาะแก้ว เคาะขวดเคาะชามบางคนก็เคาะโต๊ะ ครูถามว่าเหล่านี้เป็นเครื่องดนตรีได้ไหม ใช่เราทำขึ้นไง นะแล้วก็มีประเภทนี้ อย่างเงี้ยตีกลองอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ย ตีอย่างเงี้ย ตีใช่ไหม เมื่อกี้ก็เหมือนกันไอ้ชามนี่ก็ตีเหมือนกันเนี่ย ใช่ไหม ตีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ถามว่าแทนเครื่องดนตรีไหมได้ นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นแล้วเป็น มนุษย์เราเนี่ยก็เอามาทำเป็นเสียงเอามาทำเป็นเครื่องดนตรีได้ ยังไม่พอ เสียงของสัตว์ เดี๋ยวกูให้ดูแล้วให้นักเรียนทำเสียงหน่อย นะเดี๋ยวกูให้ดูแล้วนักเรียนทำเสียงที่ว่าสัตว์เหล่านั้น มันร้องอย่างไร นะเดี๋ยวกูให้ดูภาพนะครับ อ้าวดูจากภาพแล้ว มีอะไรบ้างครับ เจี๊ยก เป็นเสียงอะไรครับ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงแล้วมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันลองเรียกพวกมา คันมาถึงเวลามันก็หาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เป็นเสียงของ ลิง เราก็เรียนเสียงธรรมชาติมาเป็นเสียงดนตรี แล้วก็เสียง เสือมันร้องไงสิงโตมันร้องไง โหโห โหโห ฮะเรียกเสียงกัน ช้างอะจ้ะ แป๋นแป๋น ช้างมันร้องแป๋นแป๋นใช่ไหม เอาช้างมาร้องแป๋นแป๋นแล้วต่อไป ต่อไปมันจะร้องยังไง อะไรครับ เจี๊ยบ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  เจี๊ยบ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 เสียงนก เราก็มีเครื่องดนตรีที่แทนเสียงนกได้เคยมีเป่า เป่าแล้วดัง ขลุ่ยเรียกนกใช่ไหม เพราะนั้นเสียงขลุ่ยเสียงขลุ่ยเนี่ยก็เรียนเสียงมาจากเสียงของนก หมดหรือยังยัง เสียงที่เกิดขึ้นจาก ธรรมชาติ ฟ้าผ่าดัง เปรี้ยงเปรี้ยงโอ้โห ฟ้าร้อง คลื่นคลื่นนะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยง เหล่านี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นะ เพราะฉะนั้น เสียงดนตรี เสียงดนตรี ครูจะสรุปให้นะครับ เสียงดนตรี เป็นเสียงที่เกิดขึ้น โดยที่มนุษย์ ทำขึ้น มนุษย์ทำขึ้น คือทำขึ้นมาเป็นเครื่องดนตรี เพื่อใช้ในการ บรรเลงหรือในการ ที่จะสนุกสนานใช้ มนุษย์ทำขึ้นมา กับเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เสียงนกร้องเสียงเสือร้องลิงร้องเนี่ยเป็นเสียง ที่เราสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมาเพื่อเลียนเสียงธรรมชาติ เพราะนั้น นักเรียนก็จะได้ข้อสรุปตรงนี้ง่ายๆว่าเสียงดนตรีนั้นเกิดขึ้นเองตามขึ้นตามธรรมชาติและ เกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ทำขึ้นอย่างเช่นเสียงกลองเสียง เมื่อกี้เนี่ยเสียงฉาบ ฝาหม้อก็ดีหรือหม้อที่เอามาตีก็เกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ ทำขึ้นมานะครับอ้าว เมื่อเราทำเครื่องดนตรีขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียน